เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไปอัดฟางนะไปอัดฟางนะผมไปอัดฟางนะ นะผมนะ ไปอัดฟางไปอัดฟางนะครับนี่รถอัดฟางเราไอ้เหี้ยคันเล็กจิ๊บหายเลยไอ้ไม่รถอัดฟางคันใหญ่รถพ่วงอะคันเล็กไอ้บ้าโอ้โห โอ้โหดู มึงจะคันใหญ่ไปไหนนี่บ้า ไปครับเดี๋ยววันนี้เราไปอัดฟางกันนะครับทุกคนมาดูว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ คือมันมี3คันนะมี3 step ผมก็เลยเอาคันนี้มานะครับก็คันที่ ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าวะคันกลางๆนะครับคันกลางๆ นะวันนี้ก็เอาใช้รถตัวนี้นะครับอัดเลยครับนะ เพราะว่ามีคนอยากเห็นตอนอัดฟางนะครับทุกคนก็ผมก็เลยอัดให้เลยแล้วกันนะครับนะไปกันเลย นะครับผม ยิงยาวไปเลยครับยิงยาวไปเลย ไป นะไปครับผมไป เดี๋ยวเราจะไปอัดฝั่งด้านนู้นก่อนดีไหมนู้นไกลๆนู้นนะครับนะครับผมก็อันนี้เจ้าช้างก็ติดอยู่เหมือนเดิมครับนะก็ยังไม่ได้มาช่วยครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอามาช่วยในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ารถเรายังไม่มีครับตอนนี้ รถยังไม่มีอะไรวะ <laughs> รถยังจอดอยู่หน้างานอยู่เลยนะ <laughs> อะไรวะรถยังจอดอยู่บริษัทอยู่เลยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวตรงนี้ต่อนะครับให้มันเสร็จแล้วกันนะครับทุกคนนะ ไปกันเลยนี่เดี๋ยวผมจะเอามาอัดตรงบริเวณนี้แหละ ปึ๊บ เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เปิดยังไงเนาะ โอเคแล้วก็จากนั้นก็เปิดเครื่อง นี่หมุนแล้วหมุนแล้วเห็นไหมหมุนแล้ว จากนั้นก็กด OB กด B เพื่อวางลงนะครับ จากนั้นก็ปั่นได้เลยแมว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 เอาพูดอะไรครับกูเนี่ย ไป เนี่ยคนอยากเห็นตอนอัดฟางครับ เอ้าผมอัดให้ดูนะครับ นี่มันมีประโยชน์ตรงนี้แหละนะครับผมต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ <laughs> นะครับนี่ที่เราไม่ ที่เราไม่เขาเรียกว่าอะไรวะที่เราไม่กระจายฟางมันก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละสามารถเอาฟางไปขายก็ได้นะผมนะ นี่สามารถดูดได้หมดอันนี้รอยเรามาเกี่ยวกลางคืนนะใครจำได้บ้างนี่รอยตรงนี้เรามาเกี่ยวกลางคืนนั่นน่ะ นะครับตอนกลางวันก็จะประมาณนี้นะผมนะ เนี่ยครับผมปึ๊บกันเลย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาเรียงๆ เอาขาพาดเตียงเอาหัวพาดบ่าใช่เหรอวะ เอ้ยไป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  ผมก็อาจจะวิ่งช้าๆนะครับโอ้โหกว่าจะได้แต่ละก้อนเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอ้ยเฮ้ยเย็ดเค ออกมาแล้วเว้ยออกมาแล้วเว้ย รถอัดฟางแม่งคันอย่างใหญ่นะครับรถไอ้ลากแม่งคันอย่างเล็กเฮ้ยใครเกี่ยวข้าววะเนี่ยใครเกี่ยวข้าวไม่สะอาดเลยเนี่ยโอ้โห ใครวะผมเหรอ <laughs> ไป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  เราก็เกี่ยวตามรอยข้าวเลยครับนะเกี่ยวตามรอยอุ้ยรถอันนี้มันแรงอยู่นะเนี่ยจะว่าไปนะฟอร์ดอะไถฟอร์ดนะ ไถฟอร์ดนะผมไถฟอร์ดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวอัดไว้ตรงนี้แหละนะครับ ไอ้ที่มันอัดเสร็จดูมันมัดโอ้โห มัดอย่างแจ่มเลยอะ เนี่ยเราก็อัดไปครับก็ฟางก็มีหลายไร่อยู่อะมีเยอะมากเลยนะครับนะเยอะมากเลย แต่ผมจะอัดให้ดู แค่นี้นะครับก็ใครชอบก็ ใครอยากให้อัดอีกก็คอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะผมนะ คอมเมนต์บอกได้ละกันนะครับผม เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยแล้วก็กด O นะครับมันจะได้ยกขึ้นนะครับ โอเคไปเลยไปเลยไปเลยอย่าไปอย่าไปนะครับผม เนี่ยขับมองภายในก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็ขับตามรอยไปให้มันกวมล่องไปนะครับผมให้กวมล่องไป ชิวๆครับผมชิวๆมีอะไรชิวกว่านี้ไหม เฮ้ยได้หนึ่งก้อนยังวะเนี่ยเยอะได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หนึ่งก้อนแล้วแต่ว่ามันยังไม่หล่นนะมันจะดันมามันจะดันกันมาเรื่อยๆนะครับ เราได้หนึ่งก้อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เฮ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วเห็นไหมเห็นไหมหล่นแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้ นะ<laughs> นะครับผม ไปครับไปเรื่อยๆครับผม อัดไปเรื่อยๆครับโอ้โหดูมันปั่นฟางขึ้นดิ ก็เหมือนไอ้ที่เกี่ยวข้าวนั่นแหละครับที่มันดูดฟางนะครับที่มัน ไอ้ที่มัน กวดฟางขึ้นนะครับ กวดฟางขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูการเก็บฟางแล้วนะครับทุกคน บ้านผมนี่เขาเก็บกันเต็มเลยนะครับ กำลังรถดูดฟางนี่เต็มเลย รถดูดฟางเต็มเลยนะครับ อ๋อเนี่ยเราสามารถวิ่งเร็วๆมันก็ดูดทันนะ ดูดทันหมดนะครับที่จริงต้องมี รถกวดฟางด้วยนะกวดให้มันแบบว่า ให้มันเป็นกองอ่ะให้มันเป็นกองใหญ่ๆนะครับแล้วก็ค่อยดูดทีเดียวนะครับมันจะเร็วกว่านะ แต่ว่าทำแบบนี้ก็ได้นะไม่เห็นเป็นไรนะ ไปกันเลยเฮ้ยเต็มอีกแล้วเหรอเฮ้ยเย็ดเก้เต็มเร็วยิบหายเลย ดูดิไปอีกแล้วนะ ดูโคตรเร็วเลยหล่นแล้วนะเฮ้ยโคตรเร็วเลยว่ะ เร็วมากๆเลยนะ เร็วชิบหายเลยว่ะ ชิบหายไปวอดเลยนะครับ <laughs> โอ้เครื่องดูดฟางมันเครื่องยังใหญ่อะบ้านผมไม่ใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้มันประเทศฝรั่งแล้วนะ รถเขาใช้รถใหญ่นะผมรถใหญ่มากเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาให้เสร็จไปเลยไหมแปลงนี้ <laughs> จากนั้นก็เอามาปั่นครับเอารถปั่นมาปั่นนะครับแล้วก็ปลูกข้าวได้เลยนะครับ นะตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าฤดูกาลหน้าผมจะปลูกเป็นข้าวอะไรนะครับดูก่อนนะครับ วันนี้เราปลูกข้าวเบอร์รี่ไปแล้วนะครับฤดูกาลนี้ นะเดี๋ยวฤดูกาลหน้าผมจะปลูกเป็นอะไรแล้วกันนะผมนะอันนี้ผมปลูกเองนะผมมาไถปลูกคนเดียวนะ กว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับโอ้โหมาไถปลูกคนเดียวเลยนะเนี่ย ไป โอ้โหเสียงแตมกระเทยมากเลย <laughs> โอ้ยังแต่มอไซค์ มันต้องเป็นแต่ลมแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเราได้กี่ก้อนแล้วกวาดตั้งนานนี่ได้ 2-3 ก้อนเองแล้วนะ3 ก้อนแล้ว3 ก้อนที่3ยังไม่หล่นนะครับ ยังไม่หล่นจากไอ้นี่ ไปครับไปครับผมไปครับผม อ๋อนี่ตัวเผาเลี้ยงอยู่ตรงรถด้วยนะครับอ๋อใช้เผาเลี้ยงบนรถนะครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมเป็นเรื่องที่ดีพอสมควรเลยแหละครับ ไปครับผมไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> อะไรวะได้3 ก้อน สี่ก้อนแล้วเหรอ นี่ก้อนที่4มันยังไม่หล่นเนี่ยมันกำลังจะหล่นเนี่ยนี่หล่นแล้วหล่นแล้วเห็นไหม มันจะดันกันมาเรื่อยๆนะครับจะดันกันมาเรื่อยๆ ผมก็เคยอัดให้ดูเลยตอนเอ้ยผมไม่เคยอัดนี่หว่า ผมไม่เคยอัดฟางนี่หว่า เอาเดี๋ยวก่อนลูกพี่เดี๋ยวก่อน เรื่อยๆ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  ไปครับผมเรื่อยๆครับผม ชิวชิวสบายสบาย อ๋อ เนี่ยโอ้โหอัดโคตรเร็วอ่ะ จะเต็มอีกแล้วนะแม่งอย่างเร็วเลยครับ โคตรเร็วเลยนะอัดอย่างเร็วเลยนะครับอันนี้รอยเรามาเกี่ยวกลางคืนนะผมยังจำได้อยู่เลย นะ ที่เรามาเกี่ยวกลางคืนนะผมได้อัดคลิปไปอยู่นะครับแปลงนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับอัดกลางคืนนะครับไอ้เกี่ยวกลางคืนนะครับเกี่ยวกลางคืนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะเกี่ยวกลางคืนเอาไปเจริญการช่างมาเกี่ยวนะครับ เนี่ยแล้วก็ไฟส่องเอารถจอดไว้นี่ตรงนี้แล้วก็ไฟส่องนะครับ <laughs> เกี่ยวกลางคืนมันโคตรมืดนะครับวันนี้นะใครได้ดูบ้างนะครับผมนะ ไปย้อนไปดูได้เลยนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ด ไปกันเลยไปเลยไปเลยไปเลย ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับนะ โอเครถดูดฟางครับผมรถดูดฟาง ใครเบื่อก็ไปหาอะไรทำก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีเปิดตัวด้วยนะครับวันนี้นะคลิปวันนี้มีเปิดตัวอะไรสักอย่างด้วยนะครับผม นะใครรอชมก็รอได้ละกันนะครับผม วันนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับ ก็จะอาจจะเปิดเผาหัวก็อาจจะชิวๆหน่อยนะครับ นี่จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เดี๋ยวแมคโครมาตักฟาง <laughs> ตักฟางแมคโครมาเก็บฟาง ตักฟางขึ้นรถนะครับ มันใช่เรื่องไหม มัน <laughs> ไม่ใช่เรื่องนะเนี่ยเอาแมคโครมาตักฟางนะ ไป ไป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 หน้าไป ชิวๆสบายสบายจะเสร็จแล้วว่ะ ฟางจะหมดแล้วโอ้โหสะอาดลิบเลย นี่ครับถ้าเราไม่กระจายฟางเราก็ได้ฟางไปขายนะฟางไปให้วัวนะครับ ซึ่งเราไม่มีวัวให้เลี้ยงว่ะผมอยากเลี้ยงวัวว่ะ วัวที่ FS 20ตายหมดแล้วบ้างเนี่ยผมว่านะ ฟาร์ม20อ่ะเลี้ยงไว้ตายแล้วบ้าง <laughs> โอ้โห ให้ตายเถอะซาร่า ปึ๊บ โอเคเลี้ยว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 โอ้ได้กี่ก้อนวะตรงนี้โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ยว่าไปเนี่ย โอ้ได้เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ เนี่ยมันดูดไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับก็ได้ไปหลายก้อนอยู่นะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปแปลงต่อไปกันเลยครับแปลงนี้แหละแปลงแถวๆนี้แหละครับ โอ้ยแปลงนี้ผมอันนี้หมดแล้ววะ แปลงนี้ผมไถหมดแล้ววะ ไม่หมดหรอกเกือบหมดเกือบหมดนะครับไถเกือบหมด อ๋อ ปู อะไรวะเนี่ย โอ้ โหดูผมไม่มันไม่เห็นตอนมันอัดอ่ะไม่เห็นนะครับ อันนี้ใช้ปอยเรินการช่างเกี่ยวนะครับอันนี้เกี่ยวกลางวันนะตรงนี้นะครับเกี่ยวกลางวันนะใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูได้นะครับตรงนี้รอยเรามาเกี่ยวนะครับ ใครได้ดูแล้วก็คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับใครได้ดูแล้วนะครับ คอมเมนต์ว่าผมดูอยู่พี่นะแปลงนี้ที่พี่มาเกี่ยวตอนกลางคืนไม่ใช่นะกูเกี่ยวกลางวันนะแปลงนี้นู่นแปลงนู้นเกี่ยวกลางคืนนะครับ เกี่ยวตอนมืดเลยนะครับ เกี่ยวกลางคืน เกี่ยวกลางคืนมีแปลงนั้นนะแปลงนั้นแล้วก็แปลงฝั่งนี้นะครับ นอกนั้นกลางวันหมดนะครับ แล้วก็มีแปลงนู้นเกี่ยวกลางคืนนู้นติดเมืองนู่น นะครับ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับอ๋อ อ๋อ ไปไปไปวู้ฟางแม่งกองยังใหญ่เลย โอ้รถไถทิ้งครับไถแม่งก็ไม่เสร็จอะไรวะเนี่ย <laughs> ผานมันเล็กอะผานมันไถยากนะครับ เอายกขึ้นยกขึ้นหน่อยมันจะได้วิ่งเร็วๆ เต็มเร็วชิบหายเลยฟังอ่ะ เดี๋ยวดูมองภายในกันบ้างแล้วผมมองภายใน นี่ครับก็วิ่งกวมไปเลยครับไม่มีอะไรมากครับนะวิ่งกวมไปเลย แต่เดี๋ยวมันดูดให้เองข้างหลังอ่ะ ครับดูดให้เองเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันติ๊กแตกติ๊กแตกอะไรวะเนี่ย ปึ๊บมานี่ครับผมก็ ไม่ได้ ก็อัดฟางครับนะไม่ได้ไถนานะอัดฟางนะครับ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเลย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  โอ้ดูดเร็วชิบหายแล้ว แหม เราอัดได้กี่นาทีแล้วน่ะ3 นาที <laughs> โอ้ไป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 ก็ว่ากันไปเลยครับ ยาวไป ยาวไป เดี๋ยวอัดวนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะวนตามรอยรถเกี่ยวนะแล้วรถเกี่ยวมึงเกี่ยวกันยังไงวะเนี่ย ทำไมเกี่ยวเป็นไม่เป็นรอยไม่เป็นร่องเป็นรอยเลยเนี่ยใครเกี่ยววะเนี่ย เรานี่แหละครับผม <laughs> เรานี่แหละเกี่ยวนะโอ้โหให้ตายเถอะ จึ๊บโอเค ไปกันเลย ตึ๊ดตึ๊ดไปกันเลยไปกันเลย นะ นี่ครับใครชอบงานอัดฟางก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม ก็ใครได้ดูแปลงนี้เกี่ยวบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับนะใครได้ดูบ้างนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยครับผมไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย มันเกี่ยวกันยังไงวะเนี่ยใครเกี่ยววะเนี่ย <laughs> ใครเกี่ยวก็ไม่รู้นะครับโอ้ตรงนี้เป็นทางโค้งด้วย เกี่ยวเป็นทางโค้งด้วยนะครับ แหมโอเคหล่นมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้เราก็พอแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพักกินข้าวแล้วนะครับทุกคนนะครับผม พักกินข้าวหน่อยแล้วก่อน อันนี้มองภายในนะครับทุกคนมองภายในก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเลี้ยวยากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไอ้เจ้าหัวโล้นมานะครับเอาเจ้าหัวโล้นมา ไอ้รถไถที่ผมโหลดมาที่ไม่มีหลังคาแม่งโคตรคลาสสิกอะไอ้เหี้ยโคตรอย่างชอบเลยอู้ฝั่งนู้นฟังเยอะเลย ฟังโคตรเยอะเลยวะมันใช้ AI ขับไม่ได้นะทุกคนนะ ใช้ AI ขับได้ไหมเปล่าวะไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็สำหรับรถอัดฟางนะครับ ก็ดับเครื่องเรียบร้อยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับอยากให้ทำอีกนะครับอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะว่าจะไปทำอะไรกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม